สวัสดีค่ะ พบกับร้าน อินเตอร์เทค วิทยุสื่อสารค่ะ คลิปนี้จะต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ คลิปที่แล้วพี่บีได้สาธิตวิธีตั้งช่อง และก็ตั้งโทนธรรมดาหรือโทนแอนะล็อกของรุ่นนี้ไปแล้ว เดี๋ยวคลิปนี้จะมาสาธิตวิธีตั้งโทนดิจิตอลนะคะคุณลูกค้า ลูกค้าสามารถใช้ช่องใช้งานเดิม หรือจะเปลี่ยนช่องใช้งานก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีเปลี่ยนโทนดิจิตอลกันนะคะ โดยการกดปุ่มฟังก์ชันค่ะคุณลูกค้า ตอนนี้เราอยู่ที่โทนธรรมดาหรือโทนแอนะล็อกนะคะ จะมีสัญลักษณ์รูปลำโพง ถ้าหากลูกค้าต้องการเปลี่ยนเป็นโทนดิจิตอลให้ลูกค้ากดปุ่มดอกจันหนึ่งครั้งค่ะ จะขึ้นต้นด้วยตัว D 023N นะคะ ก็คือโทนดิจิตอลโทนที่ 1 D754N ก็คือโทนที่ 117 นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกโทนดิจิตอลที่จะใช้งานได้เลยค่ะ เดี๋ยวพี่บีจะสาธิตเป็นโทนที่ 1 นะคะ 023N ค่ะ กดปุ่มฟังก์ชัน 1 ครั้ง จากสัญลักษณ์รูปลำโพงได้เปลี่ยนเป็นตัว D หมายถึงลูกค้าได้ตั้งโทนดิจิตอล ทีนี้เรามายืนยันโทนภาคส่งของโทนดิจิตอลกันค่ะ กดปุ่มฟังก์ชันนะคะ ตามด้วยเลข 8หน้าจอก็จะเปลี่ยนจากตัว R เป็นตัว T นะคะ CDC ค่ะ โทนตรงกันแล้วให้กด F ยืนยันค่ะคุณลูกค้า และกด PT ออกได้เลยนะคะ หน้าจอก็จะขึ้นสัญลักษณ์รูปลำโพงค่ะ แล้วก็ช่องที่ลูกค้าได้ตั้งใช้งานนะคะ สามารถตั้งได้ทั้ง 2 บรรทัดนะคะคุณลูกค้าจ๋า นี่คือวิธีการตั้งช่องและตั้งโทนของดิจิตอลรุ่นนี้ค่ะ ใครๆก็ตั้งได้จากร้าน อินเตอร์เทค นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ